สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันทั้งหมด ห้าสิบ รายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ
รายการที่หนึ่งนะคะเป็นพระนอนนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะเป็นพระนอนนะคะ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นพระคุณแผนขี่ไก่นะคะ เป็นพระคุณแผนขี่ไก่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ เนื้อผิวนะคะมีคราบปิดทองนะคะ มีคราบปิดทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องนะคะ สามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ลองดูนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่เหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่ามีหลากหลายนะคะ มีมาหลากหลายนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะเป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ เขียนว่าท่านเจ้าคุณนวนรรัตน์นะคะ พระนาคปกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระนาคปกรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นหลวงพ่อสาครนะคะ เป็นหลวงพ่อสาครนะคะ วัดหนองกลับนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ที่ระลึกฉลองอายุครบหกรอบนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อสาครนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสือติดปีกนะคะ เหรียญเสือติดปีกพญาเสือนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดหลวงพ่อไฉนนะคะ ด้านหลังเป็นโล่ตำรวจจังหวัดขอนแก่นนะคะ สร้างถวาย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นหลวงพ่อแช่มนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ องค์นี้รายการที่แปดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปด ด้านหลังเป็นพระราหูนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นพระหูยานนะคะ เป็นพระหูยานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เป็นแบบว่าหกพิมพ์นะคะ ในองค์เดียวกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ วัดแหลมสอนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เนื้อคำข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เนื้อคำข้าวนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญเสมารวยหมื่นล้านสมปรารถนานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อชุบรักสีแดงนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักสีแดงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่สิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เนื้อชุบรักสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เนื้อชุบรักสีแดงแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อรุ่งนะคะ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ เหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคงนะคะ เป็นพระคงนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะ เหรียญหลวงปู่หงนะคะ พุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระ แหวกม่านนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่หงนะคะ เหรียญเสมาเจริญพรบนนะคะ ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ เหรียญนะคะ พ่อท่านเขียวนะคะ วัดหลงมนปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงปู่เหรียญนะคะ ถาวโร องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ ด้านหลังปีพศสองสี่แปดศูนย์นะคะ ด้านหลังปีพศสองสี่แปดศูนย์ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะ เขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็น องค์ที่สามสิบหกนะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อไฉนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไฉนนะคะ มีรูปเสือด้วยนะคะ มีหลวงพ่อด้วย องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นรุ่นสุขใจนะคะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็น พระมหากษัตริย์นะคะ ทั้งเก้าองค์นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ องค์นี้รายการที่สามรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อมวลสารแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จที่มีเส้นเกศานะคะ เป็นพระสมเด็จที่มีเส้นเกศานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นทรงสามเหลี่ยมมีชั้นสามชั้นแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ องค์นี้ก็เหมือนมีเส้นเกศานะคะพี่นี่ องค์นี้นะคะก็คล้ายๆมีเส้นเกศานะคะ แต่จะมีคราบดินคราบอะไรติดเต็ม นั่นนะแต่ถ้าตรงนี้เห็นชัดเลยว่ามีเส้นเกศานะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ ลองดูนะคะ พระสมเด็จนะคะ หลากหลายพิมพ์หลากหลายองค์นะคะ เน้นส่องเน้นซูมให้ดูให้เห็นเนื้อผิวกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ มีคนพายเรือด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ยังไงนะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ